ลำดับต่อไปนะคะหลังจากที่เราวิเคราะห์ผ่านของประเทศไทยแล้วเรามาดูกันว่าเพื่อนบ้านใกล้ชิดเมืองไทยมากที่สุดคือเวียดนามเนี่ยเขามีแผนเรื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างไรแล้วก็ประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่กระทรวงพลังงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็จับตาแล้วก็เอาเวียดนามมาเป็นตัวอย่างและเป็นคู่แข่งคนสำคัญของประเทศไทยผู้ที่จะสามารถวิเคราะห์ในเชิงลึกได้ ของเวียดนามเนี่ยคงหนีไม่พ้นคุณวิทูรเพิ่มพงษาเจริญเครือข่ายพลังงานเพื่อนิเวศวิทยาแม่น้ำโขงค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ก็ต้องขอประทานโทษที่มาช้าจนทำให้เขาต้องปรับ <laughs> รายการ ความจริงผม ก็ขอปรับหัวข้อผมนิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณธราบอกว่าของเราที่เตรียมประเทศไทยเนี่ย มีไม่ค่อยเยอะเวียดนามซึ่งก็ไม่ต่างกันมากนักนะ <laughs> แต่ว่ายังไงก็ตามผมอยากจะให้ภาพรวมๆแล้วก็เผอิญเพิ่งจะทราบว่าพรุ่งนี้เนี่ย เขาจะมีการประชุม คณะกรรมการพลังงานแห่งชาตินะฮะแล้วก็จะมีการเสนอ ว่าให้มีการเลื่อนโครงการไปอีก3 ปีนะฮะผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้เห็นมีสื่อเยอะนะฮะ เพื่อที่จะ ลองพยายามเสนออะไรเผื่อมันจะมีผลบ้างนะฮะต่อการตัดสินใจของ คณะกรรมการ พลังงานแห่งชาตินะฮะแล้วก็คิดว่าคงเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของนายกอภิสิทธิ์นะฮะในฐานะประธานกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า อย่างนั้นเนี่ยผมจะ พูดเรื่องกว้างหน่อย พอดีมาที่ คณะอักษรนะฮะก็ระหว่างที่เขากำลัง เตรียมการผมก็เลยอยากจะเล่าอะไรให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ ตอนที่เขามีการเขาเชิญผู้เชี่ยวชาญเนี่ยว่าไอ้ตัวเชื้อเพลิงที่ใช้แล้วเนี่ยนะฮะหลังจากใช้แล้วเนี่ยมันจะต้องเก็บและการเก็บของมันเนี่ยมันจะต้องเก็บเป็นแสนแสนปีนะฮะ เขาก็ไม่สามารถหาที่เก็บที่ถาวรได้ในขณะนี้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามานะฮะว่าถ้ามันอยู่เป็นแสนแสนปีเนี่ยนะฮะเราจะเขียนบอกว่าอันนี้มันเป็นแท่งเชื้อเพลิงใช้แล้วมันอันตรายเนี่ยควรจะใช้ภาษาอะไรดี ผมไม่ทราบว่ามีผู้เชี่ยวชาญภาษาอยู่อย่างนี้ไหมครับ ว่าควรจะใช้ภาษาอะไรดีครับอีกแสนปีนะครับ ภาษาอะไรนะครับ ภาษามดนะครับ ปรากฏว่า ผู้เชี่ยวชาญภาษาเนี่ยเขาก็ศึกษาเลยนะครับว่าภาษาตั้งแต่มีมนุษยชาติมาเนี่ยนะฮะสูงสุดเนี่ยมันได้เพียงแค่ไม่กี่พันปีนะฮะแล้วเขาบอกว่ามีคนบอกก็ภาษาอังกฤษสิเขาบอกว่าภาษาอังกฤษไม่รู้อีก 20,000 ปียังคงอยู่หรือเปล่านะฮะ ก็มีคนหนึ่งเขาก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อ ต้องใช้ภาษาที่ ไม่ต้องมีเชื้อชาติไม่ต้องมีวัฒนธรรมให้คนเห็นแล้วก็รู้เข้าใจนะครับ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเขาก็เลย ตกลงว่าแล้วใครจะรู้ล่ะเราจะทดสอบยังไงเขาบอกก็เอาเด็กสิเอาเด็กมานะทำอันนี้ขึ้นมาแล้วให้เด็กมาดูแล้วดูซิว่าเด็กจะว่ายังไงนะเขาก็เลยทำเครื่องหมายแบบที่คุณทาราให้ดูเมื่อกี้นะฮะ เครื่องหมายที่มีหัวกะโหลกอ่ะแล้วก็ให้เด็กดูพอเด็กดูปุ๊บเขาก็ร้องจ้าแล้วก็บอกว่า อะไรนะฮะ เขาเรียกอะไรนะฮะ pirate โจรสลัด โจรสลัดนะ โอเคครับ โอเคงั้นผมจะขอ ก็ ทุกคนก็คงทราบนะครับว่าเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะครับปีวันที่ 26 เมษายน 2529 นะครับอันนี้คือภาพก่อนที่จะมีการระเบิดของเชอร์โนบิลนะครับหิมะ แล้วในคืนในวันนั้นก็มีการระเบิดขึ้นมานะครับก็ผมคิดว่าทาราได้ให้รายละเอียดพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่านะฮะการระเบิดที่เชอร์โนบิลเนี่ย มีตัวเลขนะฮะทาราได้พูดเมื่อกี้เนี่ยนะฮะว่ามีคนตายกี่คนมีคนเจ็บกี่คนมีผู้เสียหายกันมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยตัวเลขเนี่ยนะฮะมันแตกต่างกันมากนะครับตั้งแต่ 4,000 นะฮะตัวเลขทางการไปจนถึงล่าสุดนะฮะมีหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะฮะ บอกว่า 900,000 คนนะครับแต่ว่าที่ผมยกมาให้ดูเนี่ยเป็นเรียกว่า สถาบันชื่อ Russian Academy of Medical Science นะฮะ ให้ตัวเลขว่า 200,000 คนนะครับ สิ่งที่ผมอยากบอกคืออะไรผมอยากจะบอกว่า เวลาเขาจะช่วยเหลือคนเนี่ยเขาช่วยเหลือแต่เฉพาะอะไรฮะพวกทางการใช่ไหมก็คือ 4,000 คนนะไอ้พวกเจ็บไอ้พวกตายหลังๆเนี่ยนะฮะก็คือพวกถูกลืมนะฮะแล้วก็สิ่งที่มันน่ากลัวสำหรับนิวเคลียร์คือมันไม่ตายทันทีญี่ปุ่นมีคนตายจากนิวเคลียร์โดยตรงนะฮะมีอยู่ 4-5 คนนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าอีก10 ปีข้างหน้าอีก25 ปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะมันจะมีเท่าไหร่นะฮะและคำถามก็คือว่าในเมื่อมันไม่ตายทันทีเนี่ยนะฮะ